สวัสดีตอนเช้า ตอนเช้าที่ห้วยเตย ต้นให้เป็นคน พ่อใหญ่เล่เฮ็ดสปริงเกอร์หดน้ำ เล่นกีฬาสากลตะลาลา เราเปิดน้ำใส่ต้นมะขาม คือบ่มาเนาะ คือว่าสิมาเกตดินเนาะนี่เนาะ รถไถกับตัว พ่อใหญ่เล่ทำความสะอาดหน้าบ้านอยู่พู้น เสียงเคียงกระตึดแอดแอดอยู่พู้น แต่มีแฮงแท้ แม่แตนสิเข้าไปเอาสายยางได้บัดนี้ ดูบรรยากาศตอนเช้า หากุญแจเปิดประตูหน้าบ้านทันได้พ้ออยู่นี่ อ้อนยับไปเด้ออ้อน แม่สิเอานี่มาฉีดตรงนี้ได้บัดนี้ สิเอาสายยางมาฉีดตรงนี้ ฉีดรถ ล้างรถก่อน ข้าวสิบ่เปียกติ โอ้ย ให้มันคือหมาให้เนาะ จักเอาหยังมาคาบ บ่ได้เอาสอบข้าวไปไว้นอก ทางนอกติเนาะบัดนี้ เบิ่ง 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 เพิ่นนังว่าเฮาสกปรกอยู่ บ้านนอกเนาะ บ่แม่นบ้านในเมือง <laughs> ลมมื้อนี้ มื้อนี้บ่ลมเด้นี่ ซุมื้อลมคักกว่านี้ ลมบักแฮง ยอมรับค่ะ ยอมรับว่าบ้านสกปรกค่ะ ตูดอันมานี่ได้ไหม ตูดสปริงเกอร์มานี่ซะนี่ ไม่ลืม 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 สิย้ายสปริงเกอร์ก็เด้อบัดนี้ ย้ายมาอีกจุดนี้ก็แล้ว บรรยากาศดีคัก